สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายถ้าจะพูดถึงร่างไหนในเรื่องดราก้อนบอลที่โคตรจะ limited edition ที่แฟนๆดราก้อนบอลใฝ่หาและอยากให้พระเอกของเรื่องอย่างซุนโกคูสามารถเป็นได้ที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับกับร่างที่โกคูฟิวชั่นกับมิสเตอร์ซาตานอันนี้หยอกๆนะครับก็คือเป็นร่างนะครับโกคู Ultra Instinct อัตตนิยมสุดยอดสัญชาตญาณโคตรเทพนี่แหละขอนอกเรื่องนิดนึงละกันนะครับสาเหตุที่ผมพูดทุกชื่อเลยเนี่ยเพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะจดจำในชื่อของ Ultra Instinct บางท่านอาจจะจดจำในชื่อของอัตตนิยมหรือบางท่านนะครับก็อาจจะจดจำนะครับในชื่อของสุดยอดสัญชาตญาณแต่เป็นอันว่านะครับผมขอเรียกว่า Ultra Instinct ละกันนะครับขอให้เข้าใจตรงกันละกันเนาะเพราะถ้าจะให้ผมนะครับเรียกทุกชื่อเลยของไอ้เคล็ดวิชานี้นะครับก็คงจะมีหวังนะครับว่าคลิปนี้ก็คงจะปาไปเนี่ย30 กว่านาทีแน่นอนเอาเป็นว่าชื่อเดียวพอเดี๋ยวจะเรียกว่า Ultra Instinct นะฮะขอให้เข้าใจตรงกันเนาะสำหรับ Ultra Instinct เป็นสุดยอดเคล็ดวิชานะครับที่โกคูสามารถเข้าถึงได้ซึ่งหลายท่านก็มองแต่ข้อดีดีดีแล้วก็ข้อดีของไอ้วิชานี้แต่หลายคนมักจะมองข้ามนะครับจุดเสียไปหรือจุดอ่อนนะครับของเคล็ดวิชานี้ถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเจาะลึกให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับจุดอ่อนของเคล็ดวิชา Ultra Instinct ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป สำหรับเคล็ดวิชา Ultra Instinct ที่หลายต่อหลายคนนะครับก็เคยผ่านหูผ่านตาแล้วก็รับชมกันมาบ้างแล้วว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชานะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงนะครับและการหลบหลีกที่โคตรจะรวดเร็วด้วยทั้งการโจมตีที่รุนแรงแล้วก็การหลบหลีกที่รวดเร็วจึงทำให้นะครับผู้ที่ได้รับวิชานี้ไปจะเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งถึงขนาดที่แม้แต่เทพทำลายล้างบางองค์นะครับยังมิอาจจะเข้าถึงได้ด้วยความโปรไฟล์ดีความโปรไฟล์เทพและความเก่งกาจนะครับของวิชานี้แต่ก็ใช่ว่านะครับเคล็ดวิชาที่แบบโคตรจะดีและโคตรตำนานแบบนี้นะครับมันจะไม่มีจุดอ่อนเลยมันมีจุดอ่อนนะครับและเป็นจุดอ่อนที่เป็นรอยโบมากๆเลยแต่หลายคนก็ไม่เคยจะนึกถึงเรื่องนี้แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้แหละครับเพราะว่าการเข้าถึง Ultra Instinct และผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดีมากๆเลยจึงทำให้นะครับจุดอ่อนต่างๆเนี่ยบางทีเราก็สามารถมองข้ามไปได้แต่ถ้าหากเราลองเจาะลึกดีๆแล้วนะครับบางทีจุดอ่อนพวกนี้อาจจะทำให้ผู้ที่เข้าถึง Ultra Instinct อาจจะไม่ได้เปรียบก็ได้นะครับกับการใช้เคล็ดวิชานี้โดยจุดอ่อนแรกหลักๆของการเข้าถึง Ultra Instinct ได้ก็คือมันไม่ได้เหมือนการเป็นซูเปอร์ไซย่าที่เบ่งพลังแป๊บเดียวก็สามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้แล้วหากคุณเคยเป็นแต่ Ultra Instinct มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับเพราะว่าการที่คุณจะควบคุมให้กับการที่คุณจะสามารถเป็น Ultra Instinct ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่ผมได้พูดไปเพราะเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าโกคูเคยเป็น Ultra Instinct ได้ในศึกประชันพลังและหลังจากนั้นโกคูก็ไม่สามารถกลับไปเป็น Ultra Instinct ได้เป็นเพราะว่าการเป็นของเขาในครั้งนั้นเขาเป็นได้เพราะความฟลุกแต่นะครับในมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนหลังๆก็ได้มีการเปิดเผยแหละครับว่า การที่โกคูสามารถเป็น Ultra Instinct ได้ในตอนนั้น เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในสภาวะใกล้ตายแล้ว หรือเอาง่ายๆนะครับเป็นสภาวะที่มันจนตรอกมากๆ ถ้าหากเขาแพ้จักรวาลก็จะต้องถูกลบนะครับและเขาเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะสามารถนะครับชนะจิเรนได้เลย จึงทำให้การกดดันต่างๆนะครับที่ถาโถมเข้ามาใส่โกคู จึงทำให้โกคูสามารถเข้าสู่สภาวะสุดยอดสัญชาตญาณหรือ Ultra Instinct ได้ในตอนนั้น ซึ่งการที่ว่าอยู่ตรงนั้นได้มันไม่ใช่ง่ายๆไง เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าในอนาคตถ้าโกคูเจอศัตรูที่แข็งแกร่งจริงๆ เขาโดนศัตรูกระทืบเจียนตายแล้วมันไม่ได้มีอะไรรับประกันเลยว่าเขาจะสามารถเป็น Ultra Instinct ได้พานจะเป็นข้อเสียมากกว่า เมื่อถูกเขากระทืบนะครับพลังก็แทบไม่มีแล้วจะเอาอะไรไปชนะศัตรูถูกไหมล่ะครับ มาเข้าสู่เรื่องที่ 2 กันต่อนะครับ การที่เป็น Ultra Instinct ได้ว่ายากแล้ว การรักษาสถานะการเป็น Ultra Instinct ให้ได้แบบยาวนานอันนี้นี่โคตรยากยิ่งกว่า หากใครที่ว่าบ่นว่าทำไมโกคูไม่เป็น Ultra Instinct สักที หรือโกคูเข้าถึง Ultra Instinct ได้แบบโคตรจะยากเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าโกคูจะสามารถเข้าสู่สภาวะการเป็น Ultra Instinct ได้แล้ว แต่การที่เขาจะสามารถรักษาสภาวะนี้ให้ต่อสู้ได้ยาวนานอันนี้เนี่ยโคตรยากยิ่งกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนที่โกคูปะทะกับจีเรนนะครับเขานะครับสามารถเป็น Ultra Instinct ได้ และเขาไล่ต้อนจีเรนนะครับเรียกได้ว่าสบายๆเลย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือโกคูไม่สามารถนะครับอยู่ในสภาวะนี้ได้นาน เพราะว่าการอยู่ในสภาวะนี้เป็นอะไรที่แบบยากมากๆเลยจิตใจของคุณนะครับจะต้องว่างเปล่าจริงๆนะครับซึ่งการที่คนเรานะครับจะมีจิตใจที่ว่างเปล่าได้ตลอดเวลา 10 นาที 20 นาที หรือรักษาเสถียรภาพแบบนั้นได้ มันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะยากมากๆเลย จึงทำให้นะครับถึงแม้ว่าโกคูจะมีพลังมากกว่าจิเรนในตอนนั้นในการต่อสู้ แต่การที่โกคูอยู่ไม่ได้นานนะครับและการที่โกคูถ้าเขาไม่ได้ไปรุมจิเรนนะครับเอาจริงๆแล้วนะโกคูก็นับได้ว่าถือว่าเป็นการพ่ายแพ้นะครับเพราะว่ายังไงเหรอผมจะยกตัวอย่างง่าย ๆเลยนะครับมวยเขาชกกัน 3 นาทีใช่ไหมครับสมมุตินะครับว่าใน 3 นาทีนี้ช่วง 1 นาทีครึ่งเลยเนี่ยโกคูนะครับโอ้โหต่อยจิเรนอย่างหนักเลยต่อยแล้วต่อยอีกนะครับแบบว่ายังไงจิเรนก็ไม่สามารถจะสวนขึ้นมาได้ แต่อีกช่วง 1 นาทีครึ่งที่เหลือโกคูดันหมดแรงนะครับเป็นลมล้มพับไปอ้าวแบบนี้เวลาเขาต่อยมวยเขานับว่าใครชนะครับเขาก็ต้องนับว่าจิเรนเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมครับเพราะว่าจิเรนอยู่ได้นานอยู่ได้อึดมากกว่า และจิเรนนะครับก็สามารถนะครับชนะได้อย่างแน่นอนจึงทำให้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะครับกับการที่มังงะตอนล่าสุดโกคูพยายามขวนขวายในการเข้าสู่ Ultra Instinct ให้ได้นะครับอย่าลืมว่าโกคูจะต้องขวนขวายเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นจุดอ่อนมากๆเลย การที่โกคูไม่สามารถเป็น Ultra Instinct ได้ยาวนานการรักษาเสถียรภาพต่างๆ เพราะว่าถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับสู้การไม่เป็น Ultra Instinct น่าจะเป็นจุดที่ดีมากกว่าเสียด้วย มาต่อที่เรื่องที่ 3 ความเสี่ยงของการเป็น Ultra Instinct มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะชนะทุกคนบนโลกใบนี้ เรื่องนี้พูดบ่อยแล้วก็พูดหลายคลิปแล้วนะครับว่า Ultra Instinct ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณเป็นได้แล้วคุณจะชนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเซนโอเอยไดชินคันเอยหรือบิลนะครับมันไม่ได้หมายความว่าโอ้โหมันจะสามารถหลบทุกการต่อสู้ได้เลยนะครับมันไม่ใช่ระบบ auto ขนาดนั้นแต่มันเป็นเพียงแค่การเพิ่มทักษะของคนคนนั้นทางด้านการโจมตีและการตั้งรับนะครับย้ำนะครับย้ำตรงจุดนี้เลยเลขนี้ผมบอกไปแหละว่าการที่คุณเป็น Ultra Instinct ได้ก็จริงแต่ถ้าคุณเจอศัตรูที่มันแข็งแกร่งมากๆถ้าหากนะครับเจอศัตรูคนนั้นที่เขาสามารถตั้งรับการใช้ท่า Ultra Instinct ได้ปัญหาใหญ่จะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าคุณจะหมดก๊อกในการต่อสู้ในการสู้ step ต่อไปในทันทีเพราะว่าคุณนะครับได้ใช้พลังในการเป็น Ultra Instinct หมดแล้วเมื่อคุณนะครับหมดสภาวะการเป็น Ultra Instinct สภาพร่างกายของคุณนะครับมันไม่สามารถสู้ต่อได้แน่นอนจึงทำให้นะครับบางทีการเจอศัตรูที่มันแข็งแกร่งมากๆนะครับ Ultra Instinct อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีนะครับการพัฒนาไปจุดอื่นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ดีมากยิ่งกว่าเช่นคุณอาจจะพัฒนาร่างบลูนะครับให้มันไปในร่างที่มันอีโวไปกว่านี้ก็เป็นไปได้หรือพัฒนาร่างใหม่นะครับที่เป็นแบบฉบับของชาวไซย่าขึ้นไปอีกอันนี้นะครับก็เป็นคำตอบที่ดีเหมือนกันเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าในปัจจุบันการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลเน้นเทคนิคการต่อสู้มากกว่าการวัดค่าพลังใครพลังมากกว่าเป็นผู้ชนะอันนั้นมันคือแบบเก่าไปแล้วในปัจจุบันนะครับเน้นเทคนิคการต่อสู้ซึ่งแน่นอนแหละว่าอันนี้นะครับก็เข้าอยู่ในหมวดเทคนิคเหมือนกันเช่นถ้าคุณต่อสู้ไปแล้วพลังคุณหมดต่อมาแล้วคุณจะทำยังไงถูกไหมล่ะครับจึงทำให้นะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นข้อเสียอีกจุดหนึ่งนะครับหรือเป็นจุดอ่อนของ Ultra Instinct เลยก็ว่าได้ที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ใช่เป็นเพราะว่าผมจับผิดนะครับว่าร่าง Ultra Instinct มันไม่ดีเพราะว่าร่างนี้นะครับจริงๆแล้วมันดีมากๆแล้วก็เท่ด้วยนะครับแต่ว่าผมต้องการแค่นำเสนออีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในเรื่องดราก้อนบอลบางอย่างอาจจะเป็นข้อดีหรือบางอย่างนะครับมันก็จะมีข้อเสียปะปนกันไปอย่างเช่นร่างซูเปอร์ไซย่าขั้นที่3พลังเนี่ยมันโคตรจะเยอะเลยนะครับแต่ก็มีข้อเสียทางด้านเปลืองพลังของผู้ใช้หรือร่างบลูก็เหมือนกันนะครับพลังก็เยอะมากนะครับแต่ก็เปลืองพลังของผู้ใช้เช่นกันครับ Ultra Instinct มันมีข้อดีนะครับแล้วก็มีข้อเสียกันไปนะครับซึ่งแต่ละตัวละครในปัจจุบันนะครับก็มีแนวทางนะครับในการแปลงร่างหรือใช้เทคนิคการต่อสู้ที่แตกต่างกันไปนะครับก็เรียกได้ว่าจักรวาลดราก้อนบอลตอนนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับให้การ์ตูนนะครับสเกลพลังไม่เวอร์วังอลังการเกินไปแต่เน้นเทคนิคการต่อสู้ที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มอรรถรสให้แก่ผู้คนนะครับที่ได้รับชมการ์ตูนเรื่องนี้เป็นไงกันบ้างครับสำหรับจุดอ่อนของ Ultra Instinct เพื่อนๆคิดว่ามีจุดอ่อนไหนนะครับที่แบบว่าผมอาจจะไม่ได้พูดไปหรือผมมองข้ามไปนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลาคุณกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับคลิปนี้นะครับมันก็ไม่แจ้งเตือนคุณนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมาคุณก็จะพลาดความสนุกและก็ความมันแบบนี้นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับ Facebook Fanpage เดียวเท่านั้นนะครับฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณจริงๆครับที่กดติดตามกันมาไปแล้วขอขอบคุณครับ